สวัสดีครับมาพบกับนัทอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พอดีว่านัทไปเจอ นี่ครับ อุปกรณ์นะครับในการเปิดขวดไวน์นะครับ ก็เลยมีความอยากรู้อยากเห็นอยากลองนะครับ ก็เลยขอให้แฟนสั่งมาให้ เพื่อที่อยากจะรู้ว่าวิธีใช้มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยนะครับ ที่เปิดขวดไวน์นะครับ จริงๆ เดี๋ยวนี้ไวน์เขาก็มีรูปแบบที่มันเปิดง่ายๆแล้วเนาะแต่อยากลองอยากเล่นเห็นตัวอย่างใน อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วมันก็เลยอยากลองไง นะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้แกะมาแล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ถ่านเนาะ โอเค นะครับอุปกรณ์ข้างในก็จะมีตัวนี้อีกตัวนึงไม่รู้ว่าใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันนะครับ แกะแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาใช้อุปกรณ์ตัวนะครับ ไม่ใช้ยังไง โอเคครับลองดูเลยเนาะ นั้นก็ เปิดตรงนี้มาเพื่อที่จะได้ใส่ ใช้ถ่านเยอะอยู่เนาะ ใช้ถ่าน2A ครับ4ก้อน มาลองกันเลยนะ
ตัดก่อนต้องตัด
ขั้นแรกนะครับก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่เราจะเอาไอ้ตัวเหล็กที่หุ้มตรงนี้ออกก่อน โอเค แบบนี้เลยใช่ไหมทุกคนอ้อ
บีบแล้วหมุน
นี่มีคนช่วยบอก บีบแล้วหมุน เป็นคนที่ดื่มแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ๋อทุกคน มันง่ายมากทุกคน อุปกรณ์ตัวนี้ โอ้สวยมากเลยนี่ครับ นี่สิ ประมาณนี้ นี่ โอเคนะครับ มาเลย แล้วก็จะมาลองเราก็จะมาลองเปิดกันเลยนะคะเครื่องนี้เลยนะครับ ลองดูเนาะแล้วก็ กลัวจังเลยอะทำไม่เป็นต้องแน่นแค่ไหน
ลงไปก่อนซุกลงไปเลย
ประมาณนี้นะครับ แน่ได้แล้วนะครับทุกคน จริงด้วยครับนี่น้องอยู่ข้างในนี้พอมองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับให้พี่เขาไฟส่องให้ ขอไฟส่องในรูให้หน่อยนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้แล้ว ง่ายมากๆเลย โอเค แล้วเราก็จะ คลายมันออกมา นี่ครับ ออกมาแบบสวยๆ ไม่เสียหายเลย ครับผม เราก็อีก 2 ตัวนี้เขาไว้ใช้ทำอะไรนะ นี่นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับเทไวน์นะครับ เราก็จะเอาจุกใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย มันก็จะไม่หก ว้าว ทุกคน มันโอเคมากๆเลยนะ นี่ทุกคน ลองดูเลยนะครับ เยอะไป ลองดูนะ วันละแก้ว ประมาณนี้นะครับทุกคน อุปกรณ์นี้นะครับ กดไลค์ให้เลยครับ โอเคมากๆเลย ทุ่นแรงแล้วก็ทำให้เราเลือกไวน์ที่เราอยากจะรับประทานได้นะครับ มันก็จะทำให้เราง่ายต่อการเปิดขวดไวน์นะครับ โอเค ควรมีติดบ้านไว้นะครับ เดี๋ยวขอตัวทานต่อก่อนนะครับ โอเคมากๆเลยนะครับ ควรที่จะมีติดบ้านไว้ เผื่อเวลามีเทศกาลเพื่อนมาก็จะได้เปิดกันง่ายๆนะครับ ไม่ต้องแบบทุลักทุเลเนาะ ไงก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ พี่นับ <laughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ